ทำลูกชิ้นเนี่ยนะ ไปซื้อกินง่ายกว่าปะ ต้องมานั่งลำบากทำลูกชิ้นน่ะ เพื่ออะไรอ่ะ อืม อาจจะเป็นเพราะว่าในปัจจุบันคนนิยมรับประทานลูกชิ้นเป็นอย่างมาก ก็เพราะว่าไอ้ลูกชิ้นเนี่ยมันทั้งหาง่ายแล้วก็สะดวกง่ายที่จะกิน หาซื้อแล้วก็หารับประทานง่าย ในส่วนผสมของลูกชิ้นเนี่ยก็มีส่วนผสมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเหมือนกัน ก็อย่างเช่นไอ้ตัวบอแรกซ์หรือตัวสารเคมีที่เรียกว่าโซเดียมบอเรตหรือที่รู้จักกันในชื่อทั่วไปว่าผงกรอบหรือน้ำประสานทองไอตัวบอแรกซ์เนี่ยมีลักษณะเป็นผงสีขาวไม่มีกลิ่นละลายน้ำได้แต่มันจะถูกนำไปเจือปนในอาหาร เพื่อสร้างความกรอบและความเหนียวนุ่ม แต่ผงบอแรกซ์ก็จะส่งผลต่อสุขภาพผู้บริโภคได้ เช่น ถ้ารับประทานมากเกินไป หรือกินเป็นเวลานานๆ ก็สามารถส่งผลต่อสุขภาพได้ อยากทำก็เพราะว่าอยากที่จะลดปริมาณสารบอแรกซ์ในลูกชิ้นดูว่าถ้าเราลดไปแล้วอะไอความกรอบความเด้งของมันอะยังมีอยู่หรือเปล่า แล้วก็อาจจะส่งผลให้สุขภาพดีขึ้นด้วยก็ได้ ซึ่งก็มีตัวแปรที่เราศึกษาอยู่ดังนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นตัวแปรต้นเนี่ยก็จะศึกษาเรื่องปริมาณของสารบอแรกซ์ ตัวแปรตามก็คือความเด้งของลูกชิ้น แล้วก็ตัวแปรควบคุมก็คือส่วนผสมของลูกชิ้นค่ะ เริ่มแรกเราก็เอาหมูมาสับให้ละเอียดก่อน เราก็ทำขั้นตอนนี้กันอยู่สักพักหนึ่งก็ต่อมาเราก็มาตวงสาร ตวงน้ำตาลให้ได้สักสิบสองกรัม ต่อมาก็มาตวงซีอิ๊วให้ได้สักสิบหกกรัม อันนี้ก็ตวงไปเรื่อยๆ ตวงเลยค่ะ <laughs> อุ๊ย ยังไม่ถึงเลย อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ๊ยโอ๊ยพอดีเลย อ่ะ ต่อมาเราก็มาตวงแป้งข้าวโพดกันนะคะ ให้ได้แปดกรัม อ่ะ เกิน ตักออกสิ <laughs> อุ๊ย พอดีเลย อ่ะ ต่อมาก็ตวงผงบอแรกซ์ให้ได้สักสามกรัมนะคะ อ่ะ เป๊ะที่สุด อ่ะ ตวงผงฟูให้ได้สามกรัมเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต่อมาเราก็จะมาตวงเกลือให้ได้สี่กรัมนะคะ อ่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือทำชุดที่สองเตรียมไว้ ตวงให้เหมือนกับชุดแรกเลยค่ะ แต่จะมาต่างกันตรงที่เราจะตวงบอแรกซ์ให้มันน้อยลงนะคะ จากนั้นก็มาสู่ขั้นตอนแห่งความบันเทิงค่ะ ปั่นหมูสับที่แช่ไว้กัน พอเราปั่นหมูสับรอบแรกเสร็จไปแล้วนะคะ เราก็เอาหมูสับเนี่ยมาชั่งให้ได้เท่ากันแบ่งเป็นสองชุดค่ะ อ่ะ เกินเอาออกอีก เอาออกอีก อ่ะ ทีนี้ขาดอีก โอ้ย ตวงยากจังเลย <laughs> อ่ะ หมูฟิวด้วย อุ๊ย แต่พอดีแล้วเนี่ย ต่อมาเราก็ผสมส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเป็นชุดที่หนึ่งนะคะ เตรียมส่วนผสมก็ขยำขยำเข้ากันเลยค่ะ เมื่อผสมส่วนผสมชุดที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็มาลุยต่อในการผสมชุดที่สองกันเลยค่ะ อ่ะค่ะ ขยำเข้าไปค่ะ ขยำ อ่ะ แม่ครัวก็ขยำเข้าไปเลยนะคะ ขยำไปเรื่อยๆ เมื่อเราขยำเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำส่วนผสมชุดที่หนึ่งเนี่ยไปพักไว้ สี่สิบห้า นาที แล้วก็นำมาปั่นอีกครั้งค่ะ ชุดที่สองเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือนำไปพักไว้ สี่สิบห้า นาที แล้วก็นำมาปั่นอีกครั้งเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะก็เป็น เอ่อ ช่วงแห่งความบันเทิงอีกเหมือนกันค่ะ ก็คือจะเอาหมูที่ปั่นแล้วเนี่ยนะคะ มาปั้นให้ขึ้นรูปแล้วก็นำมาต้มค่ะ แยกทั้งสองชุดเนี่ยต้มแยกกันค่ะ และนี่ก็คือผลการทดลองนะคะ ซึ่งจะเห็นได้จากผลเฉลี่ยที่มีความเด้งของลูกชิ้นที่วัดกันเนี่ยมีความมีผลเฉลี่ยที่เท่ากันนะคะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าลูกชิ้นที่ลดปริมาณผงบอแรกซ์มีความเด้งที่เท่ากันและส่งผลให้สุขภาพดีขึ้นค่ะ เมื่อลองไปชิมรสชาติดูแล้วนะคะ ลูกชิ้นที่ผสมบอแรกซ์สามกรัมเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่เนื้อสัมผัสที่นุ่มมากกว่าลูกชิ้นที่ผสมบอแรกซ์หนึ่งจุดห้ากรัมค่ะ ในขณะที่ลูกชิ้นที่ใส่บอแรกซ์หนึ่งจุดห้ากรัมนะคะ มีความกรอบและความเด้งที่มากกว่าค่ะ ถ้าให้พูดถึงรสชาตินะคะ ก็อร่อยค่ะ ใช่ค่ะ มันอร่อยมาก อร่อยจริงๆนะ ในการทำงานครั้งนี้นะคะ ก็จะมีผู้ร่วมขบวนการดังนี้ค่ะ หนึ่งเลยก็คือนางสาวณัฐณิชาฟักทองมากนะคะ ที่กำลังสับหมูอยู่ในตอนนี้ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นดิฉันนางสาวพลอยนิน กลิ่นจันทร์ แล้วก็นายศุภพลทองแพนะคะ และนี่ก็คือลูกชิ้นค่ะ <laughs> มารับชมเบื้องหลังกันเลยดีกว่าค่ะ
เทอาซาดไม่ได้นี่เทที่ตักเทกลับใส่ถุงเดิม ไม่เธอเทหมดอยู่ดีซึ่งล้างไม่เลยเพราะมันจะมีเศษติดอยู่ ซึ่งก็เดี๋ยวเราตักกลับไปเป็นสู้นี่
อุ้ย
ให้พูดเหรอ
<laughs> ไปขึ้นข้างๆ นอน อุ้ยทำไมผมอย่างนั้นเนี่ยค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องลูกชิ้นก้อนนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ